สบายดีสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนวันนี้พบปะกับเชฟเบี้ยวคือเก่า วันนี้เรามีเมนูมาเฮ็ดเนาะเมนู ผัดไทยเนาะ เดี๋ยวเราไปเฮ็ดกันเลย ก่อนไปเฮ็ดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยครับ ไป เอาเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะเครื่องผัดไทยเราก็สิมีน้ำมันไข่หน่วยหนึงเต้าหู้ทอดซอสผัดไทยเนาะแล้วก็เส้นผัดไทยแล้วก็ผักบัวซอยถั่วงอกแล้วก็กุ้งสดเนาะ ไปเราไปเฮ็ดนำกันเลย นี่แหละเนาะเครื่องก็มีส่ำนี้เนาะ อันนี้ก็แม่นเครื่องเคียงเพิ่นทั้งข้างสิใส่ทั้งข้างเนาะ เครื่องพร้อมน้ำร้อนพร้อมเนาะมามาเฮ็ดกันเลย มาเฮามาลวกกุ้งก่อนเนาะ แล้วก็ลวกเส้นบัดนี้ ลงไปเลย ลวกพอสุกเนาะ ต่อไปเป็นเส้นผัดไทยเนาะลวกด้วยกัน ไปเลย เดี๋ยวเรามาผัดไข่ถ่าบัดนี้ รอถ่าเส้นสุก เราสิเอาเต้าหู้ลงไปผัดก่อนเนาะให้มันกรอบหน่อยหนึงเนาะเพราะว่าเราทอดไปโดนแล้วไปเลย เส้นก็สุกพอดีเนาะ พักไว้ เดี๋ยวเราทับไข่ลงเลย เลยเนาะ หัวไข่ให้สุกเนาะบัดนี้ ต่อไปเป็นเส้นผัดไทยกับกุ้งถ้าลวกไว้เนาะลงไปเลยเนาะ ต่อไปเป็นซอสผัดไทยเนาะที่เราปรุงเรียบร้อยเนาะลงไปเลย คนทุกอย่างให้เข้ากันเนาะ ต่อไปเป็น ถั่วงอกเนาะแล้วก็ผักบัวลงไปเลยพร้อมกันเลยเนาะ ให้มันสุกพร้อมกันเลย เอาเสร็จเรียบร้อยเนาะผัดไทยเฮาง่ายๆพร้อมเสิร์ฟบัดนี้ตักใส่จานเลยบัดนี้ผัดไทยกุ้งเนาะสีสันสวยงามเอาเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแต่งจานให้สวยงามบัดนี้พร้อมเสิร์ฟเอาเลยเนาะสีสันสวยงามเอาเสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยผัดไทยเฮาสีสันหน้าตาน่ารับประทานพร้อมเสิร์ฟพร้อมเสิร์ฟอ้าวสวยงามเลยทีเดียวเครื่องเฮานี่เฮาสิใส่เทถ้วยก็ได้ใส่ทั้งข้างเลยเนาะเฮาสิใส่เป็นถ้วยเอามันจังสิสวยงามกว่ากันเนาะสำหรับซอสผัดไทยเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาเฮ็ดบอกสูตรเนาะอยู่ในคลิปต่อไปเนาะเดี๋ยวถาเบิ่งนำกันเลยเนาะนี่เนาะสำหรับเมนูอาหารอาหารเนาะอาหารอาหารซอกเว็บเนาะมีหลากหลายเมนูให้เลือกเนาะ Facebook ซอกเว็บ TikTok ซอกเว็บเนาะมีหลากหลายเมนูไห้เลือกต้มผัดแกงทอดเนาะรวมอยู่นี่เนาะไปที่มาหลินมาเที่ยวสามารถสั่งได้เนาะสถานที่ตั้งอยู่บ้านหลักเมืองเมืองปากเซแขวงจำปาสักเนาะบ้านหลักเมืองร้านอาหารซอกเว็บเนาะเอาสำหรับคลิปนี้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเฮามาเฮ็ดเมนูใหม่กินกับแต่แจกคือเก่าสำหรับคลิปนี้จบเพียงแต่เท่านี้เนาะสบายดี